ทั้งไอ้สุรา ก็มีทั้งด้านไอ้ ปัญหาทั้งครอบครัวทั้งด้านไอ้อะไรเขาเรียกอะไรนะทางไอ้นี่นะ ผิดสามีภรรยากันเนี่ยมันก็ต้องค่าใช้จ่ายใช่ไหมล่ะมันก็ต้องมีค่าใช้จ่าย อยู่ที่นี่มันต้องมีค่าใช้จ่ายทางนั้นนะครับเพราะว่าการกินการอยู่เพราะ สภาพเศรษฐกิจพวกอะไรนะที่นี่มันแพง ค่าครองชีพเขาเรียกค่าครองชีพจะมันสูง
ครับกระเทียมหัวเดียวก็ต้องซื้อ
ใช่กระเทียมหัวเดียวก็ต้องซื้อทุกอย่างซื้อหมดครับ
ครับ อยากให้
ค่าใช้จ่าย
ครับอยากให้พี่ฝากถึง FC ที่อยู่ทางบ้านที่ดูอยู่ตอนนี้ว่า สมมุติว่าแฟนเขามาทำงานที่นี่ปุ๊บ เขาต้องทำยังไงต้องติดต่อแฟนบ่อยๆบ่หรือยังไงเพื่อที่จะให้ครอบครัวไม่แตกแยกนะเพื่อที่จะไม่ให้เกิดปัญหาพวกนี้อะครับ อยากให้พี่ฝากถึง FC ด้วย
ครับไอ้ ถ้ามาทำงานแดนไกลเนี่ยอย่างน้อยอ่ะ เราก็ต้องโทรหาต้องคล้ายๆเหมือนเราไม่ได้นั่นนะคือว่า มันก็ ให้เป็นกำลังใจเขา โทรหาเขาไม่เช้าหรือตอนเย็นหรือ วันเว้นวันก็ได้โทรหาเพื่อแบบเขาจะได้ไม่เครียด ได้ไม่เหงา ถ้าสมมติว่านานๆเดือนสองเดือนจะโทรมาสักครั้ง รอรับเงินเดือนอย่างเดียวมันก็ไม่ได้อย่างน้อยอ่ะเราก็ต้อง ห่วงหาอาทรแล้วระบบครอบครัวนะทั้งมีลูกมีอะไรก็อย่างน้อยอ่ะให้ลูกโทรหามั่งก็ได้ อย่าโทรหาแม่หรือพ่อมาอยู่ที่นี่ให้โทรหาพ่อ เขาก็จะได้ คลายเครียดคลายเหงาได้ ก็ฝาก FC ทุกคนนะถ้ามาอยู่ที่นี่ก็ ทำไอ้คือเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ ช่วยกันดูแลแล้วก็ คนที่มาอยู่ที่นี่ก็ต้องทำไอ้ สถาบันครอบครัว ให้ดีอย่าไปอะไรเกี่ยวแล้วผิดลูก ผิดเมียหรือผิดกฎ มันจะทำให้ตัวเราไม่ดีคนที่ทำงานที่นี่นะก็ต้อง คล้ายๆว่าต้องถือศีลห้าอย่างเดียวอย่าผิดลูกผิดเมียอย่า มาทำงาน มาทำงานหาเงินเพื่อส่ง ครอบครัวเราเพื่อสร้างครอบครัวเราให้ดีขึ้นไม่ใช่ว่ามาต้องมาเกี่ยวกับ อบายมุขทุกอย่าง การดื่มเหล้าการเล่นการพนันเนี่ยมันจะทำให้ ระบบครอบครัวเราเสียแล้วก็ค่าใช้จ่ายมันก็ จะไม่มี ส่งทางบ้านแล้วที่เรากินก็จะไม่มีกินอยู่ที่นี่ด้วยอยู่ที่เกาหลีนะครับมันต้องค่าใช้จ่ายอย่างน้อยกินอยู่ที่เกาหลียังส่งครอบครัว ให้ที่เมืองไทยอีกมันต้องมีค่าใช้จ่ายทางนั้นนะครับมันต้อง เขาเรียกอะไรประหยัด ประหยัด ถึงจะอยู่ได้ถ้าสุรุ่ยสุร่ายอ่ะ อยู่ที่ไหนก็อยู่ไม่ได้ครับเพราะมันจะ เสียระบบ ไปหมดเลยครับ
อ๋อครับ แล้วมันมีวิธี ที่ว่าเหงาเหงาอ่ะเราไม่จำเป็นต้องหาผู้หญิงมานะสำหรับผู้ชายนะผู้หญิงก็ไม่จำเป็นต้องหาผู้ชายมามันมีวิธีแก้ยังไงครับพี่เอครับ ออกกำลังกายเล่นกีฬาอย่างนี้ใช่ไหม
เหงา ใช่ก็อย่างน้อยอ่ะ ประเทศนี้อ่ะคือว่าตอนเช้า ตี 5เขาก็วิ่งแล้วไปออกกำลังกายตอนเย็นออกกำลังกายถ้าไม่วิ่งก็เดินก็ได้เดินแล้วก็สะบัดแขนแรงๆเนี่ยคือว่าออกกำลังกาย คลายเครียดถ้าเราไม่ออกกำลังกายไม่คลายเครียดเนี่ยไอ เขาเรียกอะไรโรคหรือทุกอย่างเนี่ยมันก็จะ เข้าหาตัวเรา ถ้าเราไปออกกำลังกายเราไปเล่นฟุตบอลเล่นตะกร้อเล่นอะไรเงี้ยกับในต่อเมื่อว่า คนไทยด้วยกันเนี่ยสามารถเล่นด้วยกันได้ใช่ปะล่ะไม่จำเป็นต้องไปเล่นไอ้ เกาหลีหรือไปเล่นกับสนามจริงอ่ะเออ เล่นกับพวกสี่ห้าคนก็อยู่ได้แล้วคลายเครียดออกกำลังกายพอเหนื่อยเหนื่อยเสร็จ อาบน้ำกินข้าวแล้วเราก็นอนพรุ่งนี้เราก็เริ่มทำงานใหม่
จักรยานอย่างนี้ใช่ไหมครับปั่นจักรยานเล่นดนตรีอย่างนี้
ใช่ใช่
แล้วก็ไป
ที่นี่ มันมีหลายอย่างมีสวนสาธารณะเราก็ไปได้ไปวิ่งออกกำลังกายเนี่ยเขาไม่ว่าหรอก ปั่นจักรยานก็เนี่ยไปข้างทางไปหาของกินข้างทางก็ได้ปั่นจักรยานออกกำลังกายเนี่ย ของ สมมติว่ามันจะมีผักเกาหลีอะกินได้ทุกอย่างนะ
เขาไม่แทงเหรอครับเขาไม่จับเหรอ
ไม่ข้างทางก็ไม่จับกินได้เลยเนี่ยอย่างแคป่าเนี่ยสมมติแคป่าเนี่ยอยู่ข้างทางที่เขา ปลูกเนี่ยแล้วก็ มันอยู่ตามเขาอยู่ตามอะไรเนี่ยหน่อไม้ที่อยู่บนเขาเราก็กินได้ เราจะไปเอาอยู่ที่ภายในบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยเออมันอยู่บนเขาอยู่ที่เราไปทำงานเนี่ยเราก็เด็ดมาแล้วก็ เอามากินถ้าเรามีมารยาทหน่อยก็ขอ ข้างสวนขอ สมุนิมขออะไรก็บอกว่าขอมะโกเอามากินหน่อยเอามากินที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ให้แล้วเขา คนที่นี่เขาไม่ชอบ ลัก ขอได้เออขอได้ ห้ามลักกัน
ครับ
ลักขโมยเขาเรียกลักขโมย
พี่เอมา3 ปีนี้พี่เอ พูดภาษาได้เลยใช่ไหมครับ
พูดได้หน่อยนิดหน่อยได้ไม่เยอะหรอกเพราะว่า ก็เรียนมาน้อยเนาะ พูดภาษาใน เกี่ยวกับ ภาษาเกี่ยวกับการทำงาน ถ้าสื่อสาร ไอสื่อสารใน ทั่วๆไปนะ
พอซื้อของได้
บางอย่างแล้ว
ครับ
ใช่ซื้อของได้บางอย่างนี้ภาษา ตัวเดียวเนี่ยแต่มันแยกออกไป หลาย หลายคำคำเดียวเนี่ยแยกออกไปว่า กินข้าวเนี่ยอีกอย่างเขาพูดยังไง แล้วก็อีกภาษาถิ่นอีกภาคหนึ่งเขาพูดยังไงเนี่ยมันคนละคำกันแต่ใช้เหมือนกับกินข้าวอย่างเงี้ย
อันนี้คลิปนี้ผมไม่ได้สนับสนุนให้มาเป็นผีน้อยนะครับ แต่ว่า อยากให้พี่เอนะครับ เพราะว่าบ้านเราเนี่ย มันค่าแรงมันต่ำใครก็อยากมา ถ้าสอบมาถูกต้องตามกฎหมายเหมือนผมนี่ก็ยากกว่าจะได้มานะครับเหมือนผมนี่ต้องรอ3 ปีถึงได้มา อยากจะ ให้พี่เอบอกเป็นแนวทางนะครับ <coughs> การมาของพี่เอนะครับ เป็นตัวอย่างนะครับ อันนี้ผมไม่ได้สนับสนุนให้มาเป็นผีน้อยนะครับ ว่าพี่เอ
ครับ
เดินเรื่องมายังไง บินมายังไงถึงได้มาทำงานที่ ประเทศเกาหลีใต้เนี่ย ต้องทำยังไงเผื่อมี FC เขาจะ เดินตามรอยของพี่เอครับ
ตอนแรกอะที่จะมาที่นี่นะอย่างน้อยเราก็ต้อง ผ่านลงทะเบียน
เคต้า KTA
KATA อะไรเนี่ย
ครับเคต้า
ผ่านลงทะเบียน พอผ่านลงทะเบียนปั๊บเราก็ต้องมีพาสปอร์ตต้องไปทำพาสปอร์ต อย่างน้อยอ่ะไปทำพาสปอร์ตก่อนพาสปอร์ตแล้วก็ มาลงทะเบียนแล้วก็เอาหมายเลขพาสปอร์ต แล้วก็ไปลงทะเบียนพอลงทะเบียนเสร็จปั๊บ แล้วตอนนี้เขาก็จะ ประมาณถ้าคน ไม่มีประวัติอะไรเลยก็แค่ชั่วโมงก็ผ่านแล้ว แล้วก็ แล้วก็ติดต่อสายงานว่าเราจะมาทำเกี่ยวกับสวนมา ทำเกี่ยวกับฟาร์มหรือทำมาเกี่ยวกับพวก ทะเลอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีคนแนะนำว่าเราจะไปอยู่ตรงไหนหรือใจเราจะไปอยู่ตรงไหนว่าจะอยู่ก่อสร้างไหมจะอยู่สวนไหมหรืออะไรเงี้ยจะมีคน ติดต่องานให้เรา แล้วเราก็มาตามที่ เขา booking ให้เราว่าถ้าเรามาสวนเราก็โอเคแล้วก็เขาจะติดต่อทางสวนทางอะไรให้
ครับ พี่เอบินมาสนามบินลงสนามบินปูชานหรืออินซอนครับ
ลงสนามบินอินชอนครับ
ตมนี้ ผ่านตมยากไหมครับ เขาถามอะไรบ้าง
ผ่าน ผ่านตมก็คือว่าอย่างน้อยอ่ะแล้วก็ถ้าจะมาถ้าเราจะมาทำงาน เราก็ต้องศึกษาว่า ประเทศเขามีอะไรมั่งมีที่อยู่มีท่องเที่ยว หรือเรามาท่องเที่ยวเราก็ต้องรู้สถานที่ท่องเที่ยวว่า สถานที่ท่องเที่ยวประเทศของเขามีที่ไหนมั่งอย่างน้อยเผื่อเขาถามเราก็จะได้ตอบได้ว่าคุณจะมาเที่ยวแล้วคุณจะไปเที่ยวที่ไหน แล้วก็ห่างจาก ที่ท่องเที่ยวห่างจากสนามบิน กี่กิโลกี่อะไรก็ต้องอย่างน้อยอ่ะบางทีเขาอาจจะถามเป็นบางเคสบางราย
ครับ สุดท้ายนะครับอยากให้ พี่เอนะครับ บอก เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่กำลังเพิ่งเดินทางมาทำงานที่นี่ ว่าต้องปฏิบัติตนยังไงมีกฎข้อห้ามอะไรของประเทศเกาหลีบ้างนะ
ครับคือว่า สุดท้ายนี้ก็คือว่าถ้า มาอย่างมาอย่างถูกต้องดีที่สุดอย่างน้อยก็ต้องมีการเรียนแล้วก็สอบกระทรวงแรงงาน กระทรวงแรงงานพอสอบเสร็จ แล้วเขาก็คัดแยกแล้วเขาเราก็จะสมมติว่าเราจะไปฟาร์มหรือไปเนี่ยเขาก็จะคัดตัวคัดอะไร แล้วเราก็ จะไปแบบไหนเออเราก็ต้องทำตัวถ้ามาอยู่ประเทศเขาเนี่ยกฎหมายเขาแรง กฎหมายเขาแรงมากเลยอย่างน้อยอ่ะถ้าสมมติว่า คนไม่มีใบขับขี่แล้วก็ไปขับรถอย่างเงี้ย อุบัติเหตุเนี่ย ถึงกับ ติดคุก ติดคุกพวกยาเสพติดเนี่ยก็ติดคุกอย่างเดียว กฎหมายเขาแรงมากเลย แล้วก็การลักขโมยพวกอะไรเนี่ยกฎหมายเขาก็แรงเขาไม่มีการลักขโมยกันครับ ถ้าใครจะมาก็ ศึกษา ให้ดีๆว่าทำตัวยังไงแล้วก็รู้กฎหมายของ ประเทศเขาแล้วเราก็จะอยู่อย่างสบาย มาถูกต้องนะดีที่สุดแล้วครับ
แล้วพี่เอจะกลับไทยวันไหนครับเนี่ย
ก็ประมาณ ถ้าอยู่สบายก็อยู่ไปเรื่อย
ไม่คิดถึง
ๆอยู่ไปเรื่อยๆครับ
ไม่คิดถึงไทยแลนด์เลยครับ
ครับ ก็คิดถึงไทยแลนด์คือว่าแต่คือว่าอยู่ที่นี่พวก เศรษฐกิจของเขากับ
ความเป็นอยู่
เศรษฐกิจ โอ้ความเป็นอยู่มันต่างกับบ้านเราบ้านเราก็ความเป็นอยู่มันก็สุขสบายดีแต่คือว่า อาจจะ รายได้มันต่างกันครับ
ครับสุดท้ายจริงๆครับสายสุดๆนี่พี่เอมีอะไรฝากไหมครับนี่ ปิดคลิปแล้ว
ครับก็ฝากไหนๆก็มาอย่างถูกต้องตามกฎหมายกระทรวงแรงงานนะครับแล้วก็เรายังอยู่สบายจะอยู่ไปเรื่อยๆอยู่คือว่าต่อ มา2 ปี3 ปีกลับไปแล้วเราก็มาใหม่ได้ครับถ้ามาอย่างหลบๆซ่อนๆเนี่ยเราอยู่แค่ครั้งเดียวแล้วเราไม่สามารถจะมาได้อีกแล้วครับ
อ๋อครับผม ครับขอบคุณพี่มากนะครับที่ให้สัมภาษณ์
ครับ
ผ่าน โซเชียลวันนี้นะครับเป็นสื่อกลางให้กับ FC ได้ติดตามนะครับว่า ทำงานที่นี่เป็นยังไงบ้างต้องปฏิบัติตนยังไงนะครับขอบคุณพี่มากนะครับ รักษาสุขภาพนะครับเก็บตังค์ให้ได้เยอะๆนะ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับขอบคุณมาก
ครับครับ ครับสวัสดีครับ
ทุกๆคนครับ FC ทุกคนครับสวัสดีครับ